เลข
ก็ไปมูกับแม่มดดำแหละครับ
อ่า
ก็คือต้องบอกว่าได้ไปถ่ายรายการคชาพาไปมูครับผม แล้วก็แม่มดดำเนี่ยก็ไปถ่าย รู้สึกจะเป็น กุมารเจ้าสัวเฮงนะ
อ๋อ
แล้วก็แบบไปล้วงอ่ะล้วงไข่อ่ะหมายถึงไข่ที่เป็นแบบใน
เออใครล้วงใครล้วงเออ
แล้ว แม่มดเนี่ยก็ล้วงก่อน แล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็บอกอีแจ็คมึงมาล้วงสิ
เสียงไงเสียงไง
ประมาณนี้
ขอเสียงแม่มดจริง
เดี๋ยวไม่ว่าเดี๋ยวไม่ว่า
ไอ้แจ็คตามมึงแหละ ผมก็ล้วงเสร็จปุ๊บผมก็ ขี้เกียจล้วงที่ร้านผมก็ล้วงมาทีเดียว3 อันเลย
เออ
พอล้วงเสร็จปุ๊บผมก็ได้เลข960
อ่า
เออ
ก็เลย
ก็คือตรงๆเลยเหรอ
เราซื้อ 60เลย
ใช่จริงๆตอนแรกพอผมมางานช้างไงแล้วผมรู้ว่าผมถูกหวยปุ๊บเนี่ยผมเลยแบบโอ้โหทำไมมัน2 เท่าอย่างนี้
เออ
ลูกให้โชค
นี
แล้วก็คุณทรายมาดามฟินก็โทรมาบอกว่าแจ็คพี่ขอบคุณมากที่น้องให้เลขหวยถูก
่ เออ
ก็เลยบอกไม่ต้องขอบคุณพี่โอนมา หยอกหยอกหยอก
แล้ว เราเชื่อว่าเป็นแบบเรื่องแบบพอมีลูกแล้วลูกให้โชคเลยใช่ไหมพี่แจ๊ค
เชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องแบบลูกให้โชคเนี่ยเพราะว่าจริงแล้วหลายๆคนเนี่ยก็คือแบบว่าจะบอกว่าเวลาลูกเนี่ยน้องคากิเนี่ย
เออ
เวลาแบบจะใกล้คลอดเนี่ยเดือนกรกฎาเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าน้องเขาชอบหางานให้คุณพ่อแบบเวลาแบบ
เออ
อะไรแบบเวลาไปพูดในท้องเขาอะฮะแบบก็ต้องไปแบบพอทำงานเสร็จต้องหอมท้องเมีย
อ๋อ เออ
ทุกครั้งอะไรเงี้ยครับ
เออ
ลูกก็จะแบบถีบเมียแบบดิ้นดิ้นเยอะครับ
เออเราคิดว่าลูกถีบคือแบบบอกว่ารับรู้หรือบอกไปไกลๆพ่อ
<laughs>
ๆไม่ใช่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 
โทษโทษ
เขารู้ไหมเนี่ยว่าผมถูกหวยอะ
โอ้ย
รู้ยัง
คุณแจ็ค
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เออคือลูกรักเรา
ไอเอาเลขบัญชีมาได้ละ
ไม่แล้วเราไปบอกลูกว่าอะไรอ่ะ
เออ
ก็บอกแบบว่าแบบเนี่ยขอให้หนูเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กดีของสังคม
เออ อืม
แล้วก็ของานให้พ่อหน่อยอะไร
คือหลายคนไปมูกับคนอื่นนี่เรามูกับลูก
มาลูก
มูกับลูกครับดีสุดครับ
อืม
เอาลูกมาหากินครับ
แล้วก็งานก็มาตลอด
แล้วให้อะไรลูก
งานมาตลอดเธอ
ไม่เคยขาดเลย
เออ
ใช่เอ้ยเธอสัมภาษณ์ดีเดี๋ยวฉันโอนให้นะ
เออแล้วให้อะไร
มาแล้วมันจะไปพร้อมกัน
คนจริงคนจริงตอนนี้มีกล้องอยู่หยิบมือถือแล้วโอนเลยค่ะ
เออสแกนได้ไหม QR code
ฉั นเกรงใจกันฉันสัมภาษณ์ทีเดียว
ไม่เราคือ
จริงๆเอาเงินก้อนนี้ที่ได้มาจะไปทำอะไร
อะไรนะ
เงินก้อนนี้ที่ได้มาจะไปทำอะไร
อันดับแรกเลยคือเงินก้อนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คืออาจจะต้องทำบุญก่อน
เออ
เพราะว่าถูก2 งวดติดแล้ว
โอ้
งวดที่แล้วรู้สึกจะซื้อลอตเตอรี่
เออ
แล้วก็ถูก2 ตัว
อ่ะแล้ววันนี้ไม่ใช่ลอตเตอรี่เหรอ
อันเนี้ย อันนี้3 ตัวเลยอันนี้
เออ
รู้สึกจะเป็นรถใต้ดิน
น่าจะดี
ไม่ได้ลอตเตอรี่
น่าจะดี
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
นึกว่าไปซื้อเอกชนเออ
มีหลายรถ ลอตเตอรี่
เออ ก็คือ
วิ่งไป500คูณ500ไปวิ่งไปซื้อ
ออกกำลังกายไป
ของ
กาย
งวดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่ได้มา
อะไรนะ
สองงวดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ที่ได้มา
งวดก่อนหน้านี้เท่าไหร่
ก็มีแบบว่า หลักหลายแสนครับ
อ่า
อุ้ยนี่แสดงว่า2 งวดเราได้มาเป็นล้านแล้วดิ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เกือบล้าน
ไม่ถึง
ไม่ถึง
หมายถึงสองงวดจะได้หลายแสน
เกือบ
สองงวดได้เป็นหลักแสน
อ่า
อ๋อ
เป็นหลักแสนอะไรเงี้ย
เอ้
ไม่เยอะ
เกินห้าไหมเกินห้าไหม
ยอ่ะโอนแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงเกือบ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 แต่วิ่งวิ่งวิ่งไม่หนัก
ไม่ถึงไม่ถึง
อ่า
จะเก็บไว้เป็นเงินทุนการศึกษาให้ลูกเลยไหม
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญหมดเลยเหรอ
ทำบุญก่อนทำบุญ
ทำบุญก่อนทำบุญก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเชื่อเรื่องเกี่ยวกับ เวลาใครถูกหวยหรือใครอะไรเงี้ยต้องเอาเงินไปทำบุญก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอันตรายใช่ใช่
เออมันจะต่อบุญเนาะ
แต่ลูกเราให้โชคนะเราจะให้อะไรลูก
อันตราย จริงๆแล้วผมก็ในมุมผมเป็นพ่อที่ดีแล้วกันเป็นพ่อที่ดีแล้วก็เป็น คุณพ่อที่ต้องเตรียมตัวให้ลูกเพื่อจะได้ลูกสบายใจอะไรเงี้ย
นี่เหลืออีกหลายงวดเหมือนกันนะกว่าลูกจะคลอดอ่ะ
โอ้
กรกฎาคมไม่ใช่เหรอ
เออเออก็คลอดกรก
ก็เดี๋ยวมี
เราตั้งใจทุก
ฎาไง
ประมาณเกือบสิ้นเดือนกรกฎา
งวดเลยไหม
เออ
คำนวณไหมว่าเฮ้ยจะได้จากลูกสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ น่าจะได้เป็นล้านอ่ะ
ทุกงวดเลยอะเดือนละ2 ครั้งอะ
เอาแล้วแต่ลูกเลย แต่อันนี้กุมารกุมารกุมาร
แต่ว่าจริงๆก็คือเก็บเขาเรียกว่าเก็บส่วนเงินที่ได้พวกนี้ก็คือไว้เลี้ยงลูกไว้เป็นการศึกษาเรื่องอะไรด้วยไปเลยใช่ไหมพี่แจ็ค
คือก็ต้องมีเตรียมเก็บไว้อยู่แล้วครับมีห้องทำห้องไว้ให้ลูกแล้วแล้วก็มีคนส่งของมาให้ด้วย
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ วางแผนในการแบบเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มทำงานหนักขึ้น
อ่า
ก็จะมีแบบทำกำกับหนังทำนู่นทำนี่เยอะขึ้นทำอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่า อะไรที่ ไม่เดิมๆอ่ะเราก็จะทำอะเพราะว่ามันไม่น่าเบื่อชีวิตจะได้ไม่น่าเบื่อ
คือเราทำเพราะอยากวางอนาคตให้เราด้วยหรือเปล่า
ด้วยครับทำเพราะว่าอยากวางอนาคตไว้ด้วยแล้วก็เราก็ต้องดูแลพ่อแม่เราด้วยแล้วก็เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องทำอะไรให้มันหลากหลายอ่ะเพราะว่าทุกวันเนี้ยโลกวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปเยอะมันเปลี่ยนไปเราต้องอยู่ให้เป็นเนาะเราอยู่ให้เป็นเพราะว่าอย่างเช่นเราจะไปทำตัวแบบเหมือนแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ละเพราะว่าทำอะไรก็น่ากลัวใช่
อ่า อืม เกเรไม่ได้ละ เออ
แสดงว่าเรียกว่าวางแผนชีวิตมากขึ้นแจ็คในการที่ต้องดูแลครอบครัวตัวเองแล้วยังพ่อแม่ด้วย
โอเค
ใช่ใช่ต้องวางแผนครับเพราะว่าจริงแล้ว การมีลูกคนหนึ่งเนี่ย มันคือชีวิตคนคนหนึ่งแล้วเราก็ต้องซื้อสังคมให้เขาซื้อสังคมในที่นี้สังคมที่เขา happy เขาอยากจะเป็นเขาอยากจะทำอะไรก็อยู่ที่เขา
อ่าโอเค
อ่ะล่าสุด
ครับ
ภรรยาลงรูป
สวย
โอ้
โอ้โห
คนชมคนชมสวย
คนชมเยอะมาก
มัน มีแอปหลายแอปอยู่ <laughs> ยอกยอกยอก ไม่แฟนเขาชอบถ่ายรูปแล้วเขา
อ่า
อ่า
แบบว่าใบหม่อนเนี่ยเขาจะเป็นเวแบบ ไปถ่ายกับเพื่อนเขาคุณอังแล้วก็เขาก็จะไปแบบถ่ายแล้วก็แบบเนี่ยเออ ขอไปถ่ายรูปเลยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนจะคลอดเนี่ยเขาจะมีไป ญี่ปุ่นกับเพื่อนเขา
อ่า
เหมือนไปกินไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จริงๆมันบินได้ใช่ไหม
กินได้
ก็ต้องไม่น่าได้แล้วป่ะเธอเพราะว่าเดือนกรกฎาคม
ไม่มาแล้วมันแล้วแต่ปรึกษาคุณหมอแล้วแต่คัน
เออ นั่นแหละครับ
เออ
ก่อน7 เดือนน่ะได้
อืม
แต่คนชมภรรยาเราว่าสวยขนาดเนี้ยเออเป็นคนที่สวยแล้วคุณสามีรู้สึกไงอะคะ
ใช่ใช่ ครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็
เออ
ก่อนอื่นเลยก็คือ เราเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอยากให้ภรรยาเราแบบ happy อ่ะ
อ่า
อืม
ทำทุกอย่างก็เพราะว่าให้เขาไม่เครียดไม่อะไรเงี้ย
อืม
ยอมหมดเลย
ก็สวยจริงอะเนาะ
สวย
อะไรนะ
ก็สวยจริง
ไหมสวยไหม
น่ารักน่ารักสวยครับสวยครับ
อ่าแค่นี้แหละสบายใจแล้ว
โอเค
ใช่ใช่ครับเพราะว่า